ขึ้นไม่ได้หรือว่าดำเนินไป ได้ยากมาก ถ้าเกิดว่าขาดบุคคลเหล่านี้นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นหางเสือเหรอ เป็นหัวเรือ โอเคนะคะ เป็นผู้ที่จะนำเราใช่ไหมคะ นั่นก็คือผู้รับใช้นะคะ อาจารย์ได้รับมอบหมายให้มาแนะนำผู้รับใช้ในคริสตจักรไทยนะคะ ก็จะเริ่มต้นจาก ศาสนาจารย์วิทยาคิม ซึ่งเป็น ท่านเป็นมิชชันนารี แล้วก็เป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้เริ่มต้นคริสตจักรไทยของเรานะคะ และตอนนี้ท่านก็แม้ว่าจะกลับไปเกาหลี แต่หัวใจก็ยังอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ยังอธิษฐานเผื่อพวกเรา แล้วก็ทุกครั้งที่เรามีค่าย ท่านก็ตั้งใจจัดเวลาและบินมาทุกปีนะคะ ก็ขอเรียนเชิญศาสนาจารย์ ด็อกเตอร์ด้วยเนาะ ศาสนาจารย์ด็อกเตอร์วิทยาคิมค่ะ คิมมุนซูนะคะ กรี๊ดด้วย กรี๊ด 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 โอเค โอเค ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ พอละ โอเค มันจะใหญ่เกินไป โอเคค่ะ พ่อคิมเป็นผู้อภิบาลคริสตจักรไทยนะคะ ท่านก็ยังอธิษฐานเผื่อยังให้คำแนะนำยังดูแลผู้รับใช้ในคริสตจักรไทยนะคะ โอเค ต่อไปก็ ขออย่างนี้เลยนะคะ ผู้รับใช้ที่เป็นศิษยาภิบาล แล้วก็ครอบครัวของท่าน ขอเชิญด้านหน้านะคะ เดี๋ยวค่อยแนะนำนะคะ มายืนก่อนนะคะ คริสตจักรไล่จากบางกอกก่อนนะคะ บางกอก ไทยสุโขทัยนะคะ จารย์จอยและครอบครัวนะคะ เชิญค่ะ อาจารย์มานิตและครอบครัว เชิญค่ะ ไทยลำปางนะคะ อาจารย์เบนและครอบครัวนะคะ อาจารย์ดาด้วยนะคะ เชิญค่ะ แล้วก็ไทยลำพูนค่ะ อาจารย์แว่นและครอบครัว ไทยเชียงใหม่ อาจารย์โจเซฟ โปรดอธิษฐานเผื่อครอบครัวในอนาคตนะคะ อาจารย์โจเซฟ แล้วก็ไทยช้างเผือก อาจารย์ตูมและครอบครัว แล้วก็ กองซา จริงๆ กองซามีครอบครัวแล้วนะคะ มาไม่รู้เนาะ ครอบครัวนะคะ แล้วก็ไทยแม่โจ้ อาจารย์พินิจและครอบครัวนะคะ ไทยแม่ฮ่องสอน อาจารย์ตั้มและครอบครัว ไทยเชียงราย อาจารย์นาและผองเพื่อนนะคะ อาจารย์นา and friend นะคะ <laughs> โอเค ไทยป่าอ้อ นิกกี้และครอบครัวนะคะ เชิญค่ะ โอเคนะคะ โอ้โหเยอะเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดมากนะคะ สุดยอดมากขอบคุณพระเจ้าเนาะ เดี๋ยวจริงๆเรามี New Gen รุ่นใหม่ซึ่งเขาเรียกว่า mini New Gen มันดูตะมุตะมิดีเนาะโอเค ได้นี่ไงกำลังเรียกนี่ไง คืออันนี้มาล่วงหน้าแล้วนะคะอันนี้โอเค step นี้นะคะ มาใหม่ต้องโชว์หน้าสวยๆโอเคเชิญ mini New Gen จาก Thai ChangPhueak 3คนด้วยนะคะ เดชิจากลำปางด้วยนะคะแล้วก็ ปามี่ด้วยค่ะ ที่ไหนอีก ไทยเชียงใหม่ไม่มี โอเคค่ะมี6คนนะคะรอบนี้6คน ยัง โอเค เกือบละ เขาจะข้ามขั้นเป็นสบเลย โอเคค่ะแถวหน้าค่ะแถวหน้าเดชิอยู่ไหนลูกเดชิอยู่ไหม อ๋อเดชิกลับแล้ว โอเค พี่ที จริงๆเป็นภรรยาเนาะแต่ว่าไม่ต้องมาเป็นมินิก็ได้นะคะ <laughs> โอเค โอเคพี่น้องถ้าขาดผู้รับใช้ขาดบุคคลเหล่านี้ก็คริสตจักรของเราก็ เคลื่อนไปไม่ได้เนาะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าจะแนะนำไปเลยเนาะ โอเคเมื่อกี้แนะนำอาจารย์คิมไปแล้วจะแนะนำจากฝั่งนี้เลยคะ โอเคฝั่งนี้นะคะ อาจารย์โจเซฟนะคะอาจารย์โจเซฟไทยเชียงใหม่ค่ะ FC FC โอเคโอเคอาจารย์รู้แล้ว อาจารย์รู้แล้วอาจารย์จะแนะนำเฉยๆแล้วพวกเราอยู่เฉยๆก่อนนะคะ แล้วก็รอกรี๊ดทีเดียวแล้วก็ตอนที่กรี๊ดสุดท้ายเนี่ยเรียกชื่อเรียกคริสตจักรของตัวเองเต็มที่นะคะอยู่เฉยๆก่อนนะอยู่เฉยๆก่อน อาจารย์พินิจจริงๆเป็นฆราวาสแต่ว่าเป็นสบนะคะซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะใครที่ทำงานรับใช้พระเจ้าอยากจะเป็นสบก็เป็นได้นะคะพี่น้องก็ทำงานเต็มเวลาแล้วก็รับใช้เต็มเวลาด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์เดย์เป็นภรรยาที่น่ารักมาก support สามีดีมากนะคะอยู่เฉยๆก่อนนะคะอยู่เฉยๆคริสตจักรไทยแม่โจ้นะคะ FC แม่โจ้อยู่เฉยๆกันนะ โอเคค่ะอาจารย์เบนยามินนะคะอาจารย์เบนนะคะ คืออายุเยอะที่สุดในบรรดาพวกเรานะอาจารย์น้อยกว่า1ปีนะอาจารย์น้อยกว่า1ปี โอเค โอเค เขาบอก อันนี้ เงียบก่อนเงียบก่อน อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง เวลาอยู่ที่ห้องไม่กอด เขาชอบกอดโชว์เฉยๆโอเค ภรรยาสุดสวยก็คือพิธีนะคะพิธีอยู่เฉยๆก่อนนะอยู่เฉยๆก็อาจารย์เบนก็ถือว่าโอ้โหทำงาน mission นี่คือ number one ของคริสตจักรไทยของเราแล้วก็อาจจะในประเทศไทยด้วยเนาะก็ ค่ะอยู่ลำปางนะคะสองท่านนี้แล้วก็รวมทั้งอาจารย์ดานะคะอาจารย์ดาก็จริงๆอาจารย์เบนตั้งตำแหน่งใหม่ให้ก็คือเป็นศิษยาภิบาลอนุชนนะคะก็ อันนี้อาวุโส อันนี้ อนุชน โอเคค่ะ อันนี้อนุบาลไหมคะไม่เนาะโอเคโอเคโอเคอาจารย์ดาก็เก่งมากนะคะเป็นแบบ เก่งในเรื่องของความอดทนทรหดอดทนกับสบเขานี่แหละนะคะ โอเคนะคะโอเค โอเคไปเคลียร์กันเองนะคะไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว อ้าวอ๋อโอเค ครอบครัวนี้นะคะจากไทยแม่ฮ่องสอนอาจารย์ตั้มเป็นศิษยาภิบาลนะคะอาจารย์ทาก็เป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาลนะคะแล้วก็อาจารย์ตั้มเต็มเวลาอาจารย์ทาก็ ฆราวาสนะคะกำลังจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย พี่น้องจากคริสตจักรไทยไปอุดหนุนได้นะคะ นะคะก็มีลูกที่น่ารักแต่ลูกอยู่ที่ชั้นระวีนะคะบอกว่าให้อยู่เฉยๆอย่าเพิ่งปรบมือนะคะ แล้วก็โอเค Thai ChangPhueak ค่ะ อาจารย์ตูมประธานค่ายของเรานะคะ วันนี้น่าจะนอนพอเนาะหน้าตาสดใสอยู่นะคะ พี่น้องมีเรื่องอยากให้เราอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าเผื่ออาจารย์ตูมอันนี้กลับไปอธิษฐานที่โบสถ์เนาะให้เขาตั้งใจนอนนะคะ คนนี้นอนน้อยนอนน้อยแต่นอนนะนะคะก็เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักร Thai ChangPhueak นะคะอาจารย์เล็กเป็นผู้ช่วยแล้วก็กองซาด้วยนะคะมีผู้ช่วย2คนเพราะว่า เขามีโครงการเยอะมีโปรเจกต์เยอะก็เลยต้องมีผู้ช่วย2คนนะคะ อาจารย์เล็กก็เป็นภรรยาที่ดีมากนะคะ support สามีดีมากนะคะแล้วก็กองซาก็เป็นเขาเรียกว่าลูกหม้อลูกหม้อสร้างมากับมือนะคะสร้างมากับมือนะคะโอเคก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่นะคะเก่งมากนะคะแล้วก็ตอนนี้แต่งงานแล้วนะแต่ว่าสามีไม่มาเนาะ อ๋อติดค่ายพ่อบ้านโอเคค่ะนี่ Thai ChangPhueak นะคะ โอเค อ่ะรวมไปเลย mini heart มินิอาสานะคะมีน้องจ้าจ้าอย่างนี้นะคะจ้าเหมือนตอนเราสอนเด็กใช่ไหมน้องดาแล้วก็ ลิสาบทนี้ชอบสระอาเนาะมินิเนี่ยชอบสระอาน้องๆทั้ง3ท่าน ตัดสินใจที่จะเป็นผู้รับใช้ฆราวาสนะคะร่วมกับคริสตจักร Thai ChangPhueak อยู่เฉยๆก่อนนะอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเพิ่ง โอ้โห ครอบครัวสมบูรณ์และมีลูกแล้วนะคะ <laughs> โอเคมีชื่อแล้วด้วยนะคะโอเคพี่นิกกี้นะคะก็เป็นรักษาการศิษยาภิบาลไทยแม่อ้อเอ้ยแม่หมอ คุณแม่ ไทยป่าอ้อดอนชัยนะคะแล้วก็พี่แซมสามีคนนี้ก็ support ภรรยาดีมาก support ทุกอย่างทุกเรื่องนะคะแล้วก็ลูกสาวชื่อน้องไอรีน อีก2 เดือนก็จะเจอหน้าไอรีนแล้วนะคะจะแก้ม ไม่รู้เนาะโอเค ก็พี่นิกกี้เป็นผู้รับใช้ฆราวาสนะคะก็ดูแลไทยป่าอ้อดอนชัยนะคะ โอเคปามี่ ปามี่จริงๆก็ เดี๋ยวกันนะทำงานได้1 ปีนะคะแต่ตอนนี้ก็พระเจ้าเรียกออกมากำลังจะเต็มเวลานะคะอธิษฐานจนถึงสิ้นเดือนแล้วนี่งั้นพระเจ้าตอบว่าเต็มเวลา <laughs> โอเคกำลังอธิษฐานอยู่นะคะลาออกจากการเป็นพยาบาลแล้วและพระเจ้าเรียกสำหรับ อุบลราชธานีนะคะอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนนะ <laughs> โอเค อยู่อ่ะตบเลย โอเคโอเค ก็เดี๋ยวจะร้องไห้หนักนะคะ ก็ค่ะ จริงๆก็ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มากอาจารย์รู้สึกเซอร์ไพรส์มากกับสิ่งที่พระเจ้าเรียกเขาและเขาก็ตอบสนองและมากกว่านั้นครอบครัวบอกว่ารับใช้เลยเราจะ support ท่านนะคะครอบครัวส่งเรียนหมดเป็นล้านแต่ว่าบอกว่ารับใช้พระเจ้าเลยลูกนะคะเมื่อพระเจ้าเรียกไม่ต้องดื้อไม่ต้องปฏิเสธรับใช้เลยเป็นครอบครัวที่เป็นแบบอย่างมากนะคะโอเคไทยป่าอ้อเนาะแต่ว่ายังไม่ไปนะยังไม่ไปอยู่อุบลแต่ว่าจะช่วยป่าอ้อก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เวลาที่เหมาะสมก็จะไปนะคะ เราทีหลังเนาะเราทีหลัง เพราะว่าเรา โอเค อันนี้เป็นคริสตจักรที่เป็นเขาเรียกว่าชุมชนคริสตจักรแรกของกลุ่มไทยเราก็คือคริสตจักรสุโขทัยนะคะ อาจารย์มานิตและก็ภรรยาก็คือครูเจี๊ยบนะคะน่ารักมากนะคะช่วยกันปฏิบัติรับใช้แล้วก็พี่น้องสุโขทัยก็มีแต่แบบคนชุมชน อายุอาจ จะสูงแต่ว่าเขา ฝ่ายวิญญาณเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นนะคะ อาจารย์มานิตเนี่ยคล่องกว่าอาจารย์จอย เดินคล่องนะคะโอเคดูแข็งแรงดูแข็งแรงโอเคค่ะอันนี้ไทยสุโขทัยนะคะ ไทยบางกอกค่ะ ค่ะ อาจารย์จอยนะคะเป็นผู้หญิงโสดที่เขาเรียกว่า สุดยอดมากนะคะจริงๆเขาปวดหลังเขาปวดทุกส่วนตอนนี้ในร่างกายอะนะคะ ปวดใจด้วยใช่ไหมไม่ใช่นะคะปวดทุกส่วนนะคะแต่ว่าสู้มาก บางวันฉัดบอกว่าอาจารย์จอยแบบสุขภาพแบบปวดโน่นปวดนี่ปวดจนปากเขียวแล้วอะ แต่ว่ายังรับใช้พระเจ้าอยู่และอาจารย์จอยยัง happy กับชีวิตนะคะถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นก็โอเคก็ทำงานมีพลังน้อยแต่ก็ทำอะไรอย่างนี้นะคะก็สุดยอดจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยนะคะสำหรับอาจารย์จอยแล้วก็เขาก็มีคู่หู เขาสนิทกันนะเขาเรียกกันยังไงรู้ไหมเธอฉัน เหมือนเพื่อนมากนะคะก็เลยเป็นคู่หูรับใช้นะคะ ฉัดก็ทำงานที่ CGN นะคะแล้วก็เป็นผู้รับใช้คฤหัสถ์นะคะก็ช่วยอาจารย์จอยที่ไทยบางกอก ไทยบางกอกเฉยๆกันนะพี่น้องไทยบางกอกก็น่ารักมากนะคะตอนนี้ไทยบางกอกแบบว่าอยากจะทุบตึกแล้วเพราะว่าสมาชิกเต็มนะคะโปรดอธิษฐานเผื่องบประมาณในการซื้อตึกที่อยู่ตอนปัจจุบันนี้นะคะ โอเคไทยลำพูนโอ้ยมีน้องน้อยด้วย โอเคไทยลำพูนศิษยาภิบาลคืออาจารย์แว่นนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยคืออาจารย์อบจริงๆอาจารย์อบก็ทั้งสองท่านเป็นเต็มเวลานะคะแล้วก็มีครอบครัวของ น้ำใสแล้วก็ชรัตแล้วก็ลูกชายชื่อน้องศิลานะคะก็ เราไม่ค่อยคุ้นกับอาจารย์แว่นอาจารย์อบเนาะเขามา รอบนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ รู้สึกเหมือน14อีกครั้งนะคะวัยรุ่นผอมเพรียวนะคะ โอเคก็ครอบครัวก็น่ารักก็รับใช้พระเจ้าโอ้สมาชิกเขาเยอะมากเลยนะพี่น้อง ไทยลำพูนก็กำลังจะทุบโบสถ์และสร้างใหม่นะคะตอนนี้เพราะว่า โอเคเดี๋ยวรอกรี๊ดเต็มที่เลยนะสุดท้ายนะคะ <laughs> สุดท้ายไทยเชียงรายนะคะข้าพเจ้านานาพรคริสเตียนไทยจริงๆมีสามีและลูกนะคะลูกก็คือน้องหมาหนึ่งตัวแต่ว่าสามีกับลูกไม่ได้มานะคะรอบนี้ส่งตัวแทนมานะคะแล้วก็ ข้าพเจ้ารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่มีผู้ช่วย ศิษยาภิบาลที่เขาน่ารักมากนะคะ ตัวเล็กก็ใจใหญ่มากอันนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ <laughs> โอเคพี่เฟิร์นนะคะพี่เฟิร์นก็เป็นฆราวาสทำงานเป็นอาจารย์สอนที่มฟลนะคะคิดว่ากำลังเตรียมตัวลาออกเนาะ โอเคลาออกเพื่อที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่มากกว่าฮาเลลูยาเนาะ โอเค อีกท่านหนึ่งนะคะอันนี้เป็นมินิแต่ big <laughs> ใจไงใจใจใจ ไม่ได้มินี่อย่างนี้บิ๊กอย่างนี้ใจใหญ่นะปีโป้นะคะ เป็นคนตายแล้งตายได้นะคะโอเค <laughs> ก็เป็นน้องใหม่ของโบสถ์เราเป็นผู้รับใช้นะคะก็พระเจ้าเรียกเขาเป็นฆราวาสตอนนี้ก็ร่วมรับใช้อยู่ทำเยอะนะทำเยอะกว่าเราสองคนอีกนะคะ เหมือนรับน้องอ่ะเหมือนโดนรับน้องนะคะก็โอเคค่ะไทยเชียงรายดังนั้นอันนี้หมดแล้วนะคะสำหรับผู้รับใช้ของเราก็ ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนพวกเรานะคะ <laughs> เต็มที่เลยค่ะทีนี้โอเค โอเคนะคะโอเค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  โอเค